สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเครื่อง 2.2 ลิตรที่จะมาแทน 1.9 หน่อย ตามข่าวนะครับ เปิดตัวครั้งแรกที่ออสเตรเลียแต่จะทำตลาดที่แรกคือประเทศไทยก็แปลกเหมือนกันแต่นี่ข้อมูลตามที่ผมจำได้นะครับ แต่ทีนี้ข้อมูลของ 2.2 ลิตรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะบวกตามที่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านู้นแล้วว่ามันบวกนะครับบวกจากของเดิม ประมาณ 70 ประมาณ 20-30 ตัวโดยประมาณหรืออาจจะเท่าเดิมก็ได้ นะครับแล้วทีนี้คาดหวังไว้ว่า0 ถึง 100เนี่ย ถ้าตัวเลขแรงม้าออกมาเนี่ยมันน่าจะเดา0 ถึง 100ได้ แล้วก็ต้องไปคำนวณถึง น้ำหนักของรถ ไปคำนวณถึงในส่วนของอื่นๆด้วยนะครับ อัตราทดเฟืองอะไรต่างๆนะครับ ขนาดของล้อนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณกี่วิโดยประมาณ นะครับ ดูกราฟแรงม้าแรงบิดของเขาว่ามันขึ้นประมาณไหน นะครับ แต่ผมเดาว่า ในเมื่อ Isuzu D-Max มันทำได้ตัวเลขประมาณ 12 กลางๆ 1.9 นะ 1.9 12 กลางๆ ค่อนไปทาง 13 โดยประมาณนะ อันนี้คือตัวเลขที่ผมจำได้คร่าวๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร 2.1 2.2 ลิตร ตัวเลขก็น่าจะ drop ลงเหลืออยู่ประมาณ 10 11 ปลาย คิดว่าน่าจะเป็น 11 ปลายถึง 12 ต้น โดยประมาณ นะครับ ตามการทดสอบของ เว็บเฮเลแม็กเขาบอกว่ากอรอบ 2,000 รอบ แล้วก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็ออกตัวเลย มันจะทำให้รถไม่ฟรี แต่ของผมนี่เวลาออกตัวผมออกตัวรอบเดินเบานะครับ ลากไปจนถึงประมาณสัก 4,000 รอบ 4,000 รอบแล้วก็ตัด ลากไปจนถึง 4,000 รอบแล้วก็ตัด ลากไปจนถึง 4,000 รอบแล้วก็ตัด เพื่อให้ดูว่า0ถึง100มันวิ่งได้ประมาณไหน อันนี้คืออัตราเร่งนะครับ แต่ถ้าเป็นของเขานี่คือเขา test มาตรฐานของเขาเลยก็คือ ใช้วิธีการกอรอบเอา 2,500 แล้วก็ ออกตัวปล่อยคลัตช์แล้วออกตัวเลยสำหรับเกียร์ธรรมดา 2,500มันคือเขาบอกว่าทำเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการกอรอบนี้มันจะทำให้อัตราเร่ง0ถึง100มันดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เคยทดลองทำนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงได้แค่ 12 วิ 12 วิ 12.21 อันนี้คือตัวเลขที่ผมทำได้นะครับ แล้วก็มีคนประมาณว่าหลอกว่าทำไมตัวเลขมันได้แค่นั้น นะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึง 2.2 ลิตรกัน 2.2 ลิตรเนี่ย เมื่อเพิ่มแรงม้าไป ถ้าเพิ่มแรงม้าจริงๆนะ เอาไม่เกิน 30 ตัวแล้วกัน หรืออาจจะเกิน ผมขอบวกลบประมาณ 10 นะครับ ถ้าเกินสมมุติว่า 30 ผมตั้งไว้ 30 อาจจะเกินไปบวกลบ 10 นะครับ บวกลบ 10 โดยประมาณ นะครับ 20-30 ตัวบวกลบ 10 นะครับ แล้วก็แรงบิดก็จะอยู่ที่ประมาณ ของเดิม 350 360 ก็อาจจะประมาณ 400 นิดๆ 400 นิดๆ เพราะว่าแรงม้ามันไปเกิดเยอะนะครับ ก็จะได้แรงบิดแรงม้าที่เยอะแรงบิดที่เยอะนะครับ และเครื่องก็จะมีพละกำลัง แล้วก็ต้องไปดูชุดส่งกำลัง ชุดส่งกำลังของเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังใช้เกียร์ของ 1.9 ตัวเดิมอยู่ตามที่คาดเดาไว้ นะครับเอาเกียร์ของ 1.9 มาใช้ อัตราทดเกียร์ 5 เกียร์ 6 ของเขาอ่ะโอเคสุดแล้วนะครับ แต่อาจจะทดลงมาอีกนิดนึงนะครับลดลงมาอีกนิดนึงก็ได้ แล้วแต่วิศวกรที่เขาคำนวณไว้นะครับ อ่ะอัตราเร่งของ0ถึง100 2.2 ลิตร ถ้าผมเดา ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 กลาง ถึง 11 ปลาย หรืออาจจะเป็น 12 ต้น ก็แล้วแต่ผู้ทดสอบ แล้วแต่ณเวลาตอนนั้น ความสมบูรณ์ของรถยนต์ เป็นยังไง นะครับ 80ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ประมาณ 7 ปลาย 7 ปลายถึง 7 ปลายถึง 8 ต้น โดยประมาณนะครับ 7 ปลายถึง 8 ต้น อาจจะอยู่ที่ประมาณ 7 กลางด้วยซ้ำอันนี้คือผมยังไม่เห็นตัวเลข ยังไม่เห็นสมรรถนะที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ เมื่อ0ถึง100 top speed ก็น่าจะยังจะอยู่ที่ 182 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะถึง 190 ก็ได้ นะครับ รอบเครื่องยนต์ก็ยังไม่ทราบเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลตรงนั้น แต่ถ้าเป็น Mild Hybrid มีหลาย ๆ ช่องได้ไปพูดแล้ว ผมขอไม่พูดซ้ำนะครับ แล้ว พอเป็นลักษณะนี้ top speed ก็ประมาณ 182 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยประมาณนะครับ ถ้าเขายังล็อกเหมือนเดิมนะ isuzu นะครับ 80ถึง120 ไปแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน่าจะประหยัดกว่าของเดิมนิด ๆ หรืออาจจะกินกว่าของเดิม นะครับ ก็อยู่ที่การทดสอบการ test และการใช้น้ำมัน test ว่าเป็นน้ำมันตัวไหนนะครับ แต่ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมาตรฐานของ h และ m c o m ก็จะใช้น้ำมัน Caltex Premium Power Diesel ในการ test นะครับ ผมเชื่อมั่นแต่เว็บ h และ m c o m เพราะว่ารถผมก็ใช้มาตรฐานเดียวกับเขา แต่แค่ผมออกตัวนั้นผมออกไม่เหมือนเขา แต่ก็ไม่เคยลองนะว่ากอรอบเสร็จแล้วก็ออกตัว นะครับ แต่โหมดคันเร่งเนี่ยเขาไม่ใช่โหมด Eco นะเขาจะใช้โหมดคันเร่งปกติในการออกตัวนะครับ ซึ่งคันเร่งปกติเนี่ยก็จะ มันจะได้ ความเสถียรภาพในการออกตัวเนี่ยค่อนข้างดีกว่าโหมด Eco หรือโหมด Power Mode Power Mode มันจะใช้วิธีการเร่งแซงนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างโตโยต้าจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเป็น isuzu มันไม่มี 2 หมวดนี้ แต่ผมไม่รู้ว่า เขาจะใส่มาให้หรือเปล่า หรือเขาจะไปพ่วงกับ Mild Hybrid นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็น Mild Hybrid เนี่ย มีมันผมคิดว่ามันน่าจะเอาไว้สำหรับช่วยส่งกำลังมากกว่า ไม่ทำให้อัตราเร่ง0ถึง100มันดีขึ้นแน่ๆ อันนี้คือตามความคาดหมายของผมนะครับ เหมือนกับตอนที่ผมคาดหมายของ Mitsubishi Triton นั่นแหละ เครื่อง 2.4 ลิตร 184 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 430 โดยประมาณนะ อันนี้คือผมจำตัวเลขไม่ได้ ตอนนั้นทำคลิปมันมีตัวเลข แต่ตอนนี้ลืมไปแล้ว นะครับ0ถึง100ก็กล่าวไว้ประมาณ 10 กลาง 10 กลางประมาณ 10 ปลาย ก็ตามคาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเชียนเกียร์การอะไรต่างๆ ผมว่ามันโอเค ระบบเบรกผมว่ามันเหมือนคล้ายๆกับ Toyota Hilux Revo แล้วประมาณนั้น อันนี้คือเท่าที่ผมขับแล้วรู้สึกได้ว่า Mitsubishi Triton ไม่ทำเบรกหน้าทิ่มมาแล้ว อันนี้คือตอบโจทย์แล้วนะครับ ส่วน Isuzu D-Max ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไม่ตอบในประเด็นตรงนี้นะครับ คิดว่า Isuzu D-Max นั้นราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ครับ โดยประมาณนะถ้าเป็น Highlander ของเขาประมาณ 700,000 700,000 ต้นครับ 700,000 ต้นอาจจะประมาณ 720,000 730,000 โดยประมาณ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ประมาณ 600,000 ปลาย 670,000 680,000 โดยประมาณนะครับ นี่คือรถที่ เริ่มต้นขายเฉพาะตัวสูงนะครับ ตัวสูง Highlander น่าจะแพงสุดประมาณ1.1 ล้าน อาจจะไม่เกิน1.1 ล้านหรืออาจจะบวกเพิ่มไปก็ได้ประมาณ1.2 ล้านโดยประมาณนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ ก็ต้องรอดูราคาที่แท้จริงวันที่ 20 เดือนนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมพยายามจะไล่ลงคลิปให้ทันนะครับ เพื่อจะได้ทันข่าวสารเขานะครับ อาจจะมีคลิปย้อนหลัง อาจจะมีคลิป เดินหน้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็หาข้อมูลกันไว้นะครับสำหรับคนที่จะ ดูการรีวิวรถก็ขอแนะนำว่า ของผมเนี่ยก็พยายามจะพูดในสิ่งที่มันเป็นประเด็น มากกว่านะครับ อย่างประเด็นของผมใน 2.4 ลิตรเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ว่าถกเถียงกันมาเยอะกับ 1.9 นะครับ ว่าบางคนบอกว่า 2.4 แรง 1.9 ไม่แรงมันก็จะมีเหตุผลข้อนี้เข้ามานะครับ แต่เท่าที่ผมเอาจากคนที่ผมขับในที่ใจผมนะ กับ FC ที่คอมเมนต์มาน่ะมันเห็นตรงกัน เพราะว่าเราลองขึ้นเขาอ่ะ 1.9 ต้องอาศัยรอบ ต้องลากรอบนิดหน่อยเพราะว่าเทอร์โบเขามันใหญ่ นะครับ boost เขามันเยอะมันไปเยอะช่วงประมาณสัก ประมาณเลย 2,000 ขึ้นไปอ่ะ boost จะเริ่มมาแล้วจะเริ่มติด นะครับ แต่ถ้าเป็น Toyota Revo มันจะเริ่มติดเร็วนะครับ ดูจากOBD ของผมนะ รอบประมาณสักพันนิดๆมันเริ่มไหลแล้ว เริ่มประมาณแล้วไหลๆนะครับ แต่ก่อนผมไม่ค่อยรู้นะครับ เรื่องรถมีเพื่อนบอกว่า Isuzu 40 พุ่ง โตโยต้า 60 พุ่งพุ่งยังไงวะ นะครับสมัย Mighty X นะ สมัย Mighty X จะเป็นอย่างนั้น แต่รู้สึกว่าถ้าขับระหว่าง ขอย้อนนิดนึงนะ ถ้าขับ 2 รุ่นนั้น ผมขับ Mighty X ครับ แต่ถ้าเอาเข็มมาแบบเพี้ยนๆ ตอนแรกผมไม่รู้นะว่าIsuzu D-Max มันไปIsuzu TFR มันประหยัดน้ำมันจริงเหรอ แต่เข็มมาตรวัดแต่เข็มมาตรเขาเพี้ยนนะ รอบต่ำๆวิ่งไป110วิ่งไป110ตอนนั้นผมบอกว่ารถที่มันใช้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ดีอะไรประมาณนั้นแต่พอมาเป็นอะไรนะมังกรทอง เดี๋ยวนะเป็นมังกรทองก็อีซูมังกรทอง รู้สึกว่า เข็มความเร็วมันพอๆกับไมตี้อ่ะ เครื่อง 2005 พอๆกับไมตี้เลย นะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่รอบประมาณ 2,500 เท่ากันเป๊ะ แต่ถ้าใครมี TFR หรือมังกรทองอ่ะ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยพอดีผมไม่ค่อยได้จับคันนั้นนะครับแต่ว่าความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าๆกันครับ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นความเร็วรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 3,750 รอบนะครับเหมือนพอๆกับไมตี้ นะครับ ซึ่งไมตี้เนี่ยโหแต่เวลาเหยียบ120ทีนะโหลากรอบสักคางเชียวนะครับซึ่งมันเป็นรอบที่แบบว่ามันสูงไป นะครับ ก็คลิปนี้ก็ พยายามจะบอก FC ทุกท่านว่านะครับ ตัวเลขของผมที่เป็นอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขการประมาณค่า จาก ด้วยความที่แบบว่าเรายังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เครื่องยนต์ก็ตอนนี้โผล่แต่ว่าใช้ 2.2 ลิตรแทน 1.9 แทนเครื่อง 3,000 ยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนว่า แรงม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่นะครับเราก็ไม่สามารถสรุปได้แต่ให้แบบเป็นในๆว่า แรงม้าควรจะเพิ่มประมาณ 20-30 ตัวบวกลบประมาณ 10 หรืออาจจะ บวกลบจากแรงม้าของ 1.9 มานิดหน่อย นะครับก็รอชมแล้วกันนะครับตัวรถก็คิดว่าน่าจะระบบการทรงตัวมีระบบกระจายแรงเบรกมี เสถียรภาพการทรงตัวมันมีอยู่แล้วไง ESC ของเขาแต่ถ้าเป็น Toyota เป็น BSC นะครับระบบการทรงตัว นะครับ ส่วนความกว้างดีไซน์อะไรต่างๆเดี๋ยวรอชมนะครับรอชมผ่านเว็บไซต์ของ isuzu แล้วก็ การเปิดตัวของเขาในวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ